เบิ้ลก็ไปแอ่วเน่อ หัวสร้างร้อง <coughs> เป๋นเมือง
น้ำพริกแกงตุน แกงตุนใส่ปลาหลิม
ถ้ามันเหมียน นี่ อันนี้เข้าไปบ้าน
เกลือ หอม
อันนี้จะเอามาหื้อเน่อ โอ้
กะปิครับ ขมิ้นถั่วเน่าครับ
ไอ้นั่น อันนี้ก็ ใส่ปลาอะ
ป๋า บอกอ่ะ
ปลูกนี่เอา หวัน หวันเกลือขึ้น ปลูกหมด
แต่อย่าลืมขมิ้นเน่อ ขาดขมิ้นบ่ได้ น้ำ อันนี้คือหลามป๋า หลามป๋าบกไม้
โอ้ ป๋ามันเยอะ โอ้
เอาน้ำพริกคลุก พริกคลุกคลุกปลาครับ
เอา ตั้งมาเลย
ขูดเลย ใส่แกงตุนต้องขูดน้ำขูดเหมาะ
ได้เวลามันเริ่มละ
ป๋าเฮาเอาน้ำพริกคลุกๆ ไป ยัดไปต๊องห่อ <coughs> สาวเสียรอยบ้องป๋าครับ นี่ เข้าไป เข้าไป น้ำพริกก็มีตะไคร้ ข่า ตะไคร้ มีตะไคร้ มีขมิ้น มีพริกแห้ง
มีอมใส่หน่อยนึ่ง หอม
มีกะปิ มีหอม กระเทียม โขลก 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 แล้วก็ไปคลุกกับปลาครับ แล้วใส่บอกอะ เอาเผา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใบเตยเขายัดนิดหน่อย ให้มันหอมอะ
มีลายเนี่ย ดูเลยเนี่ย
ป้อครัว
เราคิดดูไปเลย
เลยเนี่ย
เสื้อผ้า ใส่นู่นเนี่ย เสื้อผ้า ใส่อะ
ใส่อะ
เออ โอ้
ใคร ส้มว่ะ
ใครคิว บ่น่าพูดแล้ว เออ เปิ้นน้อยครบใส่บ่ ป๋าหย่อนครับ
โอ้โห
เข้าบ่ได้
ใหญ่เกิน
มาสะโบหอก
อะไร
หัวใหญ่ครับ เจ้าหัว หัวมันโต หัวมันโต มันเข้าบอกไม้ไม่ได้ ก็ต้อง
ได้เลย
เออ บอกหน่อยอยู่ เอาสิ้น เอาสิ้น เราต้องซอยเป็นท่อนๆ เป็นชิ้นๆ
ใส่ป๋า ลำเปื้อใส่ส้ม
ใส่ไปตัวไม่ได้ กระบอกเล็กเกินไป
ยัดเข้าไป
จะผ่าครึ่ง เพราะว่ามันท่อนใหญ่เกินไป ป๋าตัวใหญ่ครับ
เขียงมันเบา
หัวก็ผ่าครึ่ง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
โอ้ย มันแน่น
ตอกลง เรากินเราได้ผ่าแน่ ก็กระบอกรูเล็กกว่าหน่อยครับ โอ้ มันหอม มันจะหอมขมิ้น ไข่เนี่ย สีออกเหลืองหอม เดี๋ยวก็ต้องรอชมรอจนกินครับ ว่าจะรสชาติเป็นไง เดี๋ยวจะมาเผาเลย เตาเตรียมพร้อม ปิดฝาดู ปิดฝา เอาใบเตยปิด บอกปากกระบอกไม้ไผ่ไว้ให้มันหอมครับ ถ้าบ่หอมเอาสักบาทเลย ใส่ได้ไหม ฮะ
ใส่ได้เนาะ
บ่ใส่น้ำแห้งเลย ไม่เลย ต้องใส่น้ำ เพราะกระบอกไม้มัน ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะไม่สุก สุกช้า แล้วก็ทำให้กระบอกไม้ไผ่ไหม้ครับ เพราะไม่มีน้ำอยู่ข้างในเนาะ ถ้ามีน้ำมีความชื้นก็ เวลาเผาไฟมันก็จะไหม้เนาะ เอา ว่าแล้วก็เผา ก็เผา ครับ ถ้ามีน้ำมันจะบ่ไหม้ละ โอเค เป็นการ เขาเรียกว่าหลามป๋า หลามป๋าเรียกกระบอกไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวรอกินนะครับ